ถึงเวลานอน
ต้อง
นอน
นอนถึงเวลาตื่นใครจะปลุกคะ
ต้องนอน คุณครูค่ะ
คุณครูจะปลุกใช่ไหมถ้าไม่ง่วงให้ทำยังไง
ค่ะ มือตา
ไม่ใช่ถ้าไม่ง่วงให้หลับตาใช่ไหมคะ
หลับตา
เออแล้วก็ยังไงคุณครูก็เปิดพัดลมเย็นๆให้หนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณครูเปิดหรือปิดไฟนะ
เปิด
คุณครูทำห้องให้มืดหรือว่าสว่าง
สว่าง
<chuckles> คุณครูก็ปิดไฟใช่ไหมให้ห้องมันมืดๆแล้วก็เปิดพัดลมเย็นๆให้เด็กๆใช่ไหมคะและ
แล้วก็นอน
ใช่แล้วคุณครูก็บอกเด็กๆว่าไม่นอนก็ได้หลับตาเฉยๆใช่ไหม ถ้าไม่ง่วงก็ไม่เป็นไรไม่ว่าเลยแต่ว่าให้ยังไง
นอน
ให้หลับตาแล้วก็หันหน้าไปทางนู้นใช่ไหมคะตื่นมาใครจะปลุก
คุณครูค่ะ
ถูก
เกอร์
ใช่ ประโยคสำคัญเลยก็คือไม่ง่วงไม่เป็นไร แค่หลับตาเฉยๆนอน100% <chuckles>